ในวันที่เ5้าหาสิงหาปี2023ศูนย์สถิติแห่งศาสตร์ภายใต้กระทรวงแผนการและการลงทุนของซปปเา่ารายงานว่าอาตัตราเงนินเฟ้อเล่าได้ปั๊บจากเ7้าเจ็ในเดือนกร,รกฎาคมปี2023ลงมาเหลือเ5 9หาในเดือนสิงหาเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาที่เคยมีตัวเลขสถิติสูงถึง30.1 30. สำหรับสาเหตุปัจจจเกียรตุให้สินค้าภายในซปอปปลเวามีราคาแพงขึ้นจนผ้าเหยุให้อนาตา่างเงินเฟ้อเล่าประจำเดือนสิงหายังอยู่ในระดับสูงศูนย์สถิติแห่งาศาสตร์รายงานว่าเกิดมาจาก3ปัจจัยสำคัญดังนี้หนึ่งฐานการผลิตภายในประเทศยังบ่เข้มแข็งซปอปปอเลเวายังพึง่งพาการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ สองเองินข้างสำห้องระวังประเทศมีหน่อยเหียดห้ธนาคารแห่งซปปล่าขาดแคลนเนงินตาต่างประเทศจนบ่าสามารถเข้าแสกแสงอัตราแลกเปลี่ยนเนงินกีบได้สามสินค้าน้ำเขา้าจากต่างประเทศมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นตัวอย่างเน่นน้ำมันเสื่อไฟอยู่ในตลาดโลกมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเสริมการปรับขึ้นของราคาน้ำมันจะส่งผลเหตุยห้บรรดาสินค้า,าเียสซปปลาวนํำเขา้ามีราคาแพงขึ้น สำหรับหมวดสินค้าที่มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นหลายที่ส,สุดสามอันดับในเดือนสิงหาปี2023อันดับหนึ่งหมวดบริการประเภทอาหารห้องแ้มปีพักมีการปรับราคาเพิ่มขึ้น32.7%เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันในปีที่ผ่านมาอันดับ2หมวดสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่มที่มีแอ,อลกอฮอล์มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น31.86%เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา แกนดับสามหมวดสินค้าประเภทเครื่องนุ่งห่มและเกือบหรือล่องเท้ามีการปรับราคาเพิ่มขึ้น7.11เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกรับรเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาเมื่อเขาไปเบิง่งในหมวดบริการประเภทาอาหารฮวงแห้มขีพักศูนเซทิติเองศา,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 ารายงานว่ากอาหารภายในซวปพอร,รเล่ามีการปรับราคาเพิ่มขึ้นแล้ว32.8เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา ส่วนนงแหมขีผักมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นแล้ว3 4 9เมื่อเทียบกรับรเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาส่วนหมวสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่มขี่บ่มแอลกอฮอล์สินค้าที่มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นหลายที่สุด3มันดประกอบมีอันดับ1แป้งสำหรับปรุงแต่งอาหารมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นแล้ว42.2%เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา อันดับขอาเขาซัมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นแล้ว40 4เปอร์เซนอันดับสซัตปีกอาหารทะเลและมกมกไม้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นทอกันเขื่อ32 2เปอร์เซนเมื่อเทียบคับเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมาจากการไรล่งานของศูนย์เศรษฐีแห่งศาสตร์เค็นเดวา่าสินค้าในซอปเวรล่ายังมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเึงเป็นวานยแนวนมมาต่างเงินเฟ้อเรล่าจะลดลงกันตาม ซึิงถากว่าพิจรารณาในทางสถิติจะเห็นได้ดว่าโดเลขอัตา,างินงเฟ้อเล่าแม้หลดลงในทางทฤษฎียในส่วนเวลาหนึ่งที่ใส่เปรียบเทียบทอนนั่น ดังหินได้์จากตัวเลขทันที่ใส่เปรียบเทียบในปี2022นับจากเดือนมกราคมเดือนทันว่าเจนได้ว่าอัตรตาเงินเฟ้อเรามีแนวโน้มปรับโตเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมานนเอาตัวเลขดังเก่ามาเปียบเทียบกับอัตรตาเงินเฟ้อของเดือนเดียวกันในปี2023จะเห็นให้อัต้าตาเงินเฟ้อในแต่ละเดือนจากเดือนมกราคมเดือนสิงหาจะค่อยๆปรับโตลดลง บอกง่ายก็คืออัตราเงินเฟ้อเล่าในปี2 0 2 3มีอัตราการเพิ่มขึ้นน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อในปี2022ดังนั้นจึงเล่นให้อัตราเงินเฟ้อเล่าในปี2 0 2 3มีแนวโน้มลดลงตามตัวเลขฐานที่น่ามาเปรียบเทียบแต่าหากว่าการมาเบิงสภาพตัวจริงจะเห็นได้ว่าบหน้าเศรษฐกิจการเงินของสบป,ปเล่ายังสืบตอ่อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่การเพิ่มขึ้นแมนมีอัตราที่ช้าลงเมื่อเทียบกับปี2022 ดังนั้นดีจากคาาเงินขีบเล่าที่เป็นหนึ่งในสาเหตุต้นต่อเกียรติราคาสินค้าภายในสบปอเล่าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมีการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องทั้งเป็นว่าตัวเลขตราเงินเฟ้อเล่าจะมีแนวโน้มปรับตัวลดลงก็ตามทางอินตามมัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารพงศสวรรค์ในวันที่หนึ่งกันยายนปี2 0 2 3าอัตราแลกเปลี่ยนระว่างเงินกีบเล่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินบาทไทยธนาคารพงศสวรรค์ขายเงินดอลลาร์สหรัฐ ออกในราคา1 9 7 4 8กีบต่อ1ดนดอลลาร์สหรัฐเงินกีบลาวอ่อนค่าลงแลว้ว75.9%สปซนส่วนเงินบาทไทยธนาคารคงสวรรค์ประกาศขายออกในราคา616.24กีบต่อ1บาทเงินกีบลาวอ่อนค่าลงแลว้ว76.4%เปเซเมื่อเทียบกับต้นปี2 0 2 2ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบต่อเพิ่มเทวีแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเงิน ในวันที่เศ้าเก่าสิงหาปี2003ทานสอนใส่สีพันดอนนางหยบหลัฐมนเตียของซอ,อบปอเล่าก็ได้ออกคำสั่งสบัตเด็กเกียร์สิทับน้อยยอ่อส้างให้ภาคส่วนที่เกี่ยวของเพิ่มเทวีสืบต่อเร็งหาทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการเงินปัญหาเงินเฟอ้อปัญหาตาแลกเปลี่ยนปัญหาราคาสินค้าและปัญหาหนี้สินต่างประเทศให้ได้โดยไว ยกตัวอย่างทานซ้อนไส้สีพันดอนนายรรัฐมนเตีของสอปปอเล่าได้สร้างให้กระส่วงอุตสาหกรรมและการค้าเดินควบคุมแสกแซงราคาสินค้าและให้กำนดรายการสินค้าฟุม่มเฟือยเพื่อลดและจำกัดการนำเขา้าพร้อมเดียวกันนั้นไก่คนขวและดำเนินมาตรการควบคุมการนำเข่าสินค้าที่ซปป,ปเล่าสามารถผลิตเองได้ ส่วนธนาคารแห่งซปปล่าวาทานสอนใส่สีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสปปล่าได้สร้างให้ควบคุมปริมาณเงินที่ใส่หมุนเวียนอยู่ภายในประเทศเพื่อบรรยายัต่างเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นและใหติตามการเคลื่อนไหวด้านการเงินของบรรดาธนาคารธุรกิจอย่างไก่ชิดเพื่อบรรหามีการปันผลน,นัตราแลกเปลี่ยนเงินแบบผิดกฎหมายและถ้าหากว่ากวดพบเห็นมีพลเมือดไกลใส่มาตรการอย่างเด็ดขาดโดยเทียบผมมี้อยหยุกเว้น ส่วนห้าแหลกเปลี่ยนอยู่นอกระบบในธนาคารแห่งสปปลาวติดตามกวดกาเสริงท้าหากว่ากวดพบเห็นมีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐใว้ใส่อำนาจหนาทียอำนวยความสะดวกในการแหลกเปลี่ยนเงินแบบประบัตต้องไกลดำเนินคดีตามระเบียบกฎหมายอย่างเข้มงวด สำหรับกระท่วงการเงินทานซอนไส้สีพันดวนนายากรัฐมันตรีของสบปปเลาได้สร้งให้กระท่วงการเงินเร็งเก็บไรหับจากฐานไรหับกิมมีอยู่ในปัจจุบันเห้ครบถวนโดยเฉพาะการเก็บไรหับจากพันธะอากวน และสร้างให้กระท่วงการเงินเดงคนขวาหาแนวทางป,ปรัอัตาอากรม่วน่าเพิ่มจาก7%ขึ้นมาเป็น10%ไล่คนขว้าปับขึนอากวนส้มใส่จากการนั่เข่าสินค้าฝุ่งเอือยพร้อมทั้งให้ปฏิบัติมาตรการปาบปรามการลักลอบน้่เข่าสินค้าทุกโูกแบบ และน่ก็เป็นเพียงบางมาตรการที่รัฐบาลเล่าได้เกินไวเพื่อสืบต่อแก้ไขปัญหาเข่งห่อนทั้งด้านเศรษฐกิจการเงินของประเทศรายนับจใงไปเ่าต่องมาเฝ้าติดตามเบื้องน้ำกันว่าคำสั่งของฐานส้อนใส่สีพันด่อนนายกรัฐมนตรีของสปปเล่าจะสักสิทธพ่อเหตุให้เงินขีบเล่าก็มาแข็งขาได้รืบอบ่ แต่ก่อนจะจบคลิปนี้อยากจะบอกว่านาเป็นแต่ยซอป๋เล่าเก้เาเข้าสู่วิกิตการเงินในต้นปี2022จนมาถึงปัจจุบันวันที่2กันยายนปี2023รวมระยะเวลาได้1ปี8เดือนกับอีก2วันภางนรัฐบาลเล่าได้ออกคำสั่งในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง